สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้นะคะเราก็มาต่อกับคลิปกันนะคะสำหรับคลิปวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีวันนี้เราก็มาถึงไพ่8ดาบกันนะคะเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะก็จะเป็นไพ่ชุดไรเดอร์เวทสำนักพิมพ์ US Game แล้วก็เป็นชุดใจแอนนะคะเอาละค่ะทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าไพ่8ดาบวิธีการแก้ไขปัญหาจะเป็นอย่างไรในไพ่8ดาบนะคะถ้าเกิดในคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยในหน้าไพ่ถ้าเกิดขึ้นไพ่ในใบนี้น้องๆจะเห็นว่าเนี่ยหน้าไพ่มันเป็นอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่ายังไงคะคือหมายถึงว่าสถานการณ์มันหยุดนิ่งสักระยะหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดว่าสถานการณ์หยุดนิ่งสักระยะหนึ่งเนี่ย น้องๆท่านใดที่โสดอยู่นะคะอย่าเพิ่งเร่งรีบหาแฟนเป็นเพราะถ้าเกิดเร่งรีบหาแฟนมักจะได้ไม่ค่อยดี ดังนั้นอย่าเพิ่งเร่งรีบหาแฟนนะคะเราอยู่นิ่งๆก่อนนะคะอยู่ให้สถานะเราแบบหรือให้เวลามันเลยผ่านก่อนแต่ทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดจะหาตอนนี้ล่ะถ้าเกิดจะหาตอนนี้นะคะก็หาได้แต่เป็นในลักษณะของการเป็นเพื่อนคุยดีกว่ามันมีวิธีทางแก้อีกแบบนึงก็คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วประเด็นหลักเราแบบอย่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องไปหาแฟนคือใช้ไปในลักษณะที่ว่าเราหากิจกรรมทำที่ชอบแต่เป็นกิจกรรมที่ทำอะไรเพื่อคนอื่นหรือว่าง่ายๆก็คือเป็นกิจกรรมพวกจิตอาสาทำอะไรเพื่อคนอื่นนะคะพอ เราทำไปเรื่อยๆคนจะรู้จักเรา คนจะรู้จักเราแล้วก็รู้จักเราในแง่ดีด้วยทีนี้พอเลยช่วงที่อิทธิพลไพ่8ดาบหมดไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้แบบพบรักได้ทีนี้ในบางคนบอกว่า มันต้องรอเวลาเหรอคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วการรอเวลาในลักษณะของ8ดาบเนี่ยมันน้องจีบใครน้องก็ต้องใช้เวลาดังนั้นถ้าเกิดในช่วงระยะเวลาที่ขึ้นไพ่8ดาบถ้าสมมุติเราไปชอบใครสักคนหนึ่งถ้าในคนโสดไปชอบใครสักคนหนึ่งนะคะมันก็เป็นการทำไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องใช้ความอดทนทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดโสดจ๋าเลยโสดแบบไม่มีแฟนเลยก็เป็นอย่างที่พี่บอกก็คือหมายถึงว่าน้องก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคนเขาจะคุ้นคนเขาจะเห็นในสิ่งที่น้องทำแล้วถ้าเกิดว่าเขาชอบในเขาเรียกว่าชอบในทิศทางเดียวกันกับน้องเนี่ยเขาก็จะเข้ามานะคะดังนั้นเนี่ยบางคนบอกว่า มันเกี่ยวด้วยเหรอว่าต้องรอดวงดาวถึงไม่รอดวงดาวพฤติกรรมเรานะคะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าพฤติกรรมเราก็จะต้องเป็นตัวทำให้แบบมีคนเข้ามามันก็ต้องใช้ระยะเวลาอยู่ดีอะค่ะถึงไม่เกี่ยวกับตรงที่แบบว่าต้องรอระยะเวลาบนหน้าไพ่น้องก็ยังต้องสร้างรากฐานเพื่อให้แบบหรือทำการตลาดเพื่อให้แบบมีคนมาชอบเราจริงไหมคะเอาละค่ะทีนี้เราก็มาต่อนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว หรือมีแฟนแล้วถ้าได้ไพ่ใบนี้จะเป็นอย่างไรถ้าเกิดแต่งงานแล้ว หรือมีแฟนแล้วแล้วทะเลาะกันแล้วได้ไพ่ใบนี้หยุดนิ่งก่อนนะคะอย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเข้าไปไฟประมาณแบบว่าฉันจะต้องเอาชนะให้ได้คือไพ่ใบนี้ไม่เน้นเรื่องการเอาชนะกันไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหากับคนรักเราอยู่เฉยๆก่อนนะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งเคลียร์ยิ่งจะจัดแจงทำอะไรปุ๊บเนี่ยสถานการณ์มันยิ่งแย่มันยิ่งทำให้ทะเลาะกันไพ่ใบนี้มันเลยเป็นไพ่ตรงที่เขาเรียก ง่ายถ้าพูดตรงๆเลยคือหุบปากไว้ก่อนคือแฟนจะพูดอะไรจะจริงไม่จริงปุ๊บเนี่ยเราหุบปากไว้ก่อนคือเราเย็นไว้ก่อนถ้าไพ่ใบนี้ง่ายๆก็คือเย็นกว่าชนะกว่าอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเราเย็นกว่าเราก็จะเป็นฝ่ายชนะเขาเราจะคุมเกมได้ในภายหลังแต่ถ้าเกิดว่าเขาพูดว่ามาเราเถียงกลับพูดว่ามาเถียงกลับสถานการณ์มันจะยิ่งแย่นะคะอันหนึ่งคือสถานการณ์แย่และอย่างที่สองบางทีเรื่องราวมันจะลุกลามมากมาย จนทำให้แบบเป็นการเลิกลากันจริงๆได้ดังนั้นเวลาขึ้นไพ่8ดาบอยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งๆเลยอย่าเพิ่งทำอะไรส่วนในคนโสดก็คือเรียกง่ายๆใช้ระยะเวลาทำการตลาดให้ตัวเองนะคะแล้วก็จะพบรักได้ในที่สุดนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่8ดาบกับวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีถ้าเกิดท่านใดนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ